กุศลาสีที่แท้จริงคือสติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานสี่ถูกอธิบายด้วยอานาปานสติเมื่ออานาปาบริบูรณ์สติปัฏฐานสี่จะบริบูรณ์ ก็เท่ากับว่ากุศลาสีก็คืออานาปานสติถูกต้องไหม เวลาโยมอยู่กับลมหายใจโยมจึงมีกุศล ที่แท้จริงสมบูรณ์บริบูรณ์และขณะนั้น แล้วถ้าโยมเนี่ย สามารถทำกุศลาสีที่แท้จริงเนี่ยให้อยู่ต่อเนื่อง ในจิตของเรา รู้ลมหายใจต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องตลอดจนไม่มีธรรมดำที่เข้าไปสัมผัสแม้ปลายขนทรายนิดหนึ่งไปสัมผัสไม่มีเลย ลมหายใจต่อเนื่องถ้าจะหลุดก็หลุดไปในปฐมฌานอีกกลับมาปฐมฌานก็ กุศลาสีอีกเพราะปฐมฌาน ก็เป็นกายคตาสติ นะเป็นผืนนาที่เหมาะสมที่พระองค์ให้ใช้ ฌานหนึ่งสองสามสี่ โยมจะกลับมาอานาปา โยมจะกลับมาเดินหรือว่าเดินก็ยังเป็นกายคตาสติก็เป็นกุศลาสีอีกเป็นกายคตาสติอีก เพราะอานาปานสติพระองค์บอกคือกายคตาสติกายคตาสติเดินหรือว่าเดินยืนหรือว่ายืนนั่งหรือว่านั่งนอนหรือว่านอนอีกได้เหมือนกันอีกเชื่อมหมดเชื่อมกันหมดเลย ดังนั้นเวลาเดินจงกรมจะรู้ว่าเดินก็ถูกรู้ลมก็ถูกเดินแล้วเข้าฌานหนึ่งก็ถูกเห็นไหม ไม่มีอะไรผิดแต่นี้โยมโยมตั้งอยู่อย่างเนี้ย แล้วอกุศลเนี่ย คือกรรมดำไม่มีเลย แม้เท่าปลายขนทรายไปสัมผัสพระศาสดาบอกคนคนนี้จะปรินิพพานในทิฏฐธรรม เท่ากับว่าเรากำลังเห็นเป็นรูปธรรมเห็นไหม ว่าถ้าเราอยากปรินิพพานเนี่ย คุณก็อยู่กับลมไปตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วคูณนาทีคูณวินาทีไปทุกวินาทีต้องไม่มีเลย อกุศลแล้วอยู่เนี่ยต่อเนื่องตลอด ปรินิพพานแน่นอนเห็นนะ เท่ากับว่าเห็นเป็นรูปธรรมมาอยู่ที่ความเพียรแล้ว และทีเนี้ยภาพของมรรคผลนิพพานเนี่ยโยมเคลียร์เลยไม่ต้องสงสัยเอ๊ะทำอันโน้นดีไหมอันนี้ดีไหมหรือไปทำอสุภะอาหารปฏิกูลกสิณดีไหมนั่นอะไรไม่ต้องเลย วางหมดเลย เขาเห็นแสงสว่างเป็นยังไงเห็นนรกสวรรค์เป็นยังไงไม่ต้องเลยนั่งรู้ลมหายใจไปเนี่ยมันเจออะไรละนันที่อย่างเดียว ทำยังไงไม่ให้ อกุศลเนี่ยมีขึ้นในจิตเลย แม้เท่าปลายขนทราย พระพุทธเจ้าพยากรณ์ว่าคนคนนี้จะปรินิพพานนี่นี่คือพยากรณ์ล่วงหน้าด้วยนะ เพราะตอนที่ไม่มีธรรมดำแม้เท่าปลายขนทรายเนี่ยยังไม่ได้ปรินิพพานนะแต่พระองค์บอกพระองค์จะพยากรณ์ว่าเนี่ยจะปรินิพพานในทิฏฐธรรมถ้าก็บอกล่วงหน้าอีก นั่นคือเราต้องทำให้ได้อย่างเนี้ย พอเราทำได้อย่างนี้ ทำไมถึงบอกว่าตรงเนี้ยเป็นการบอกล่วงหน้าด้วย เพราะขณะที่ทำตรงเนี้ยโยมทำได้ตรงนี้ยังเป็นการเดินมรรคนะ เพราะโยมต้องเดินมรรคตรงนี้ไป จนกระทั่ง จนกระทั่งโยมเห็นตรงเนี้ยมันเกิดดับด้วยมีมากพอถึงโยมจะเกิดดับยังไงแต่ไม่เกิดดับไปในอกุศลแม้เท่าปลายขนทราย จะเกิดดับไปยังไงก็อยู่ในกุศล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 ตลอดต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง จนกระทั่งกุศลครั้งสุดท้ายวิเวกวิราคะนิโรธน้อมไปเพื่อวิโรธสักขะนั่นแหละ โยมก็จะ ได้ความเป็นอรหันต์ อนาปาอย่างเดียวเลยง่ายๆหรือกายคตาสติจิตอยู่กับกายอย่างเดียวเลย